เป็นหยังก่อเบิ่งหนึ่งหั้นว่าหยังก่อเมย
เอ้ยพี่ปีทำไมไม่ไปรับหนูบ้าง
อัน เดตะหัวเนาะฉากนั้นสุดหนึ่งทำอารมณ์มันเศร้า
เอ้า บ่ไปรับเป็นหยังน้องก็ยังย่างมา
เอธุรศักดิ์มาบัดน่ะ
บักนกมันก็ย่างมาน้องก็ย่างมาเจ้าน่ะเป็นหยังย่างมาบ่ได้
ที่มาเดินเปียกปอนอีหยังนาคือจะอึ้งนี่ฝนตกมันกระถือละที่ออกมา
เออ
อุ้ย
แรง
แรง
ถ้าหนูเดินเปียกปอน ถ้าพรุ่งนี้หนูเป็น
เคยกินไหมอึ่งช็อต
ไม่เคยกินแต่แค่ช็อต
เป็นหยังก่อมื้ออื่นสิเป็นหยังก่อ
ถ้าพรุ่งนี้หนูเป็นหวานฮะชิวฮะชิวก็จะรับผิดชอบ
โอ้ยเหมย
ฮะ
โอ้ย
อย่าว่าเถีย
เป็นหยังก็เป็นเถาะมาอาชิวอาชิวหยังเดี๋ยวนี้บ่แม่นอีทับทิมอะ
เด้อ
เอาพี่เป็นไม่รักหนู
โอ้ย
โอ้ย
โอ้
เขาก็จะจะไปหาแห้งแล้วเนาะ
มันสูงแต่เนาะ กูได้กินของพ่อแซ่บซ้ำ
แม่ไม่ได้
พี่ปีจ๋าถอดรองเท้าให้หนูหน่อย
มามึงสมึงอย่าว่ามึงมาจังสี่ถอของแปลกติหามึง
ฮะ บ่
ก็พี่ปีชอบลูกอ้อนหนูแหละ
ชอบลูกอ้อนตรงไหน
ว่า
ฮะ
พี่ปีกระจุบกระจูจุกกระจู
คือแจ้งอ่ะปลาลูกคอเคนี่ไหม
ไปไปอย่างลงก็ประวัติไฟฟ้าได้ไปอย่าง
โอ้ยมึงจะมาเมืองซอยกูได้ไปหยังมาอัด
ไปถอดหัวอายุสิมายืนกลางคนอยู่นี่
ล่าสุดถึงยุกิดา
เออไอ้แกเราอะไร
เออเอ
เก็บหัวเสียนอ่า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  สมบัติ
เจ็บหัวจนว่าผมสิโลกออกโลก
อ เออ
มันยังว่าแค่ออก
บอกว่าได้มาจากของโลก
เออ
ปากแก้งกับว่าอะไรถึงน้องว่า <laughs> โซน้ำหนักเฮ้ยเฮ้ยอยังมึงถอดนี่ออกเด้อเขาคือจะสิหัวหัวหยอง
อย่าไปทานนะ
ช่วยหนูด้วย
บ่ซอยดอกให้บักนกผู้เดียวโลด
ช่วยหนูด้วย
บ้านรถเตียงน่ะ
น้องจะเอาหน้าสักหน้าผากหนู หน้าน้องยาว
ว่าว่าสูตรแท้ครับเถอะเนาะ
พี่ปีถอดหน้าหนูนะครับ
ถอดอะไร
ถอดรองเท้า
หืม
แท้ที่สิได้แท้สุดนางเอกนางหยังได้ไปหาเอาส่วน
โอ้
ก็ถอดถอดเอาเอง
เขาอีคิวกันเลยนะ
อุ้ยหาแนวการคนดีดี
บ่ได้ติ
สุดเขาอีคิวจังไดสุดอันนั้นมากิพี่เหมยบอกซื่อๆซะว่าชุดทุกชุดเป็นชุดที่มีคุณค่าสำหรับพี่เหมย
อืม
เป็นยัง
น้องมากิ
เออ มีความหมายกับมีแต่ว่าร้องเพลงให้ถึงด้วย
ลองเพลงบ่ถือกระซังว่าแต่สุดขาอุ้ยอีนกอุ้ยสักในดื้ออีหยังมาถอดถุงเท้าอากินช้อนเลย
อย่าเอา
อันนั้นแล้วก็เอินมกหมอมมกหมอมอันใหญ่ๆ
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้า มาไล่ลักบันบ้านรักเต้าดอก ดอกทอง โอ้ดอกเมย
ดอกไหม
ดอกเฮมม เฮมุย มาไล่ลัก
ขอเด้อดิ
บ้านรักเต้าดอกเฮมุย
แปลว่าหยัง
ขอเด้อมุกนี่
แม่พลโอยผู้ใดก็ซื้อแบบแปลกวะเพราะก็ได้ยินในบ้านเขามาลัยออนไลน์จากคุณแม่พร USA เออดิเอาเข้าใจอยู่
เออ
นี่ แม่พลโอยไผดิไผดิ
แม่พล แม่พลอย
แม่ก็ไม่ได้ยินนี่เนาะ
แม่ปวดปุย
เออ
แม่ แม่อันชน
เอากล้องดำนี่ใส่มาเป็นไร
หนักเลยพี่น้องบ่เป็นธรรมดาเด้
กล้องดำไม่จะเครื่องบินค่ะ
พระเอก
กล้องดำมันไหม้แหม่
เบิ่ง ละ
กล้องไหม
ละอาทิตย์หน้าอ้ายว่าเรียนเรื่องนี้
โอ้พี่พี่พี่เอ็ม
ยังไง
สังท่องเงาะป้าให้ล่ะเป็นเงาะแบบว่าต้องใส่วิกเลยล่ะพอหัวหยองอยู่แล้ว
กูข่อยเคยเล่นแล้วข่อยรอปวดเขาว่าเป็นเป็นเป็นอันเป็นอันนั้นไม่คือสั่น
เป็นตอนที่เพิ่งถอดรูปไปบอกหัวหยองคือเงาะป้า
เอาอันนี้อย่างที่พวกเจ้าเล่นแล้วเจ้าเป็นนางอันโอ้นางเผานางเป็นแถวไหม
เอาถอดเด้อ
แต่แก้วแก้วกระเป๋า
อย่าส่วนมาห่วย
ตะเภาแก้วกระเพราทอง
เขาเป็นนางเผาหมดเลยตอนนั้น
กับ
กะเพราแก้วกะเพราทอง
กะเพราหมูกรอบบ่ได้ติเฮ้ยเมื่อยเกือบเจ้าแม่ข่อยยืมไปเตะบอลได้บ่นี่
มานั่งลง
ก็ปีปีปกติปีปีเป็นคนถอดให้ แต่พอถือกล้องปีปีก็ไม่ถอด
อ๋อถือกล่องเนาะ
โอ้ย ค่ะ
งอนดูหัวดู
แจ็คมาอีหยังเป็น
ปีปีไม่รักหนูแล้ว
โอ
หัว้
ย
อืม
มาสูนแต่น้องมึง
หัวอีก
ฮัชิวเห็นไหมตากฝนเป็นหวัด
โอ้ยไม่ มึงโดดถีบไปกูเท่นึงได้ปะ
อิหยังก่อน
ว่าโอ้ยอันนี้หนักๆกับ
กูจ่ายก้อนสิบไหลอีหลี
อิหยังก่อน
มันข้างกล้องเองมัน
ฮะ
มึงโดดถีบไปกูได้กูจีจ่ายก้อนสิบไหลเลยอีหลี
จะเตียงเพื่อ เอาลง
บ่
ค่าตัว
เอาเมย
มาเอาลงมาเอาลงไปเที่ยวก่อน
ให้ข่อยถีบซะ
ถีบจังไหนก็ได้หัวฟงออกให้เบิด
มันนี่เตีย
ล่างหน้าท้อยอย่าหาแต่แนวเจียบอกบ้า
โอ้ย
อ่
ให้คน
เอ
าอ่า
อ พ่อน้องบอกแล้วแอปเป็นจ้า
อ่า
เอา มันเป็นหยัง
ย่ำบอกกับใหญ่ดู
มันเป็นหยังเจ้าไปถอดออกสุดอ่ะนะ
อายุกี่เบ้ากันนี่
ย่ำบอกกับน้องดู
ห่วย
ล่างหน้าเศร้าจมเหมือนคน
เอายีหลาขึ้นไม่เจอ
ใส่นัดอักเสียบ
ใหญ่เลย
บอกกันใหญ่ดู
ใหญ่
ห่วยไปถอดออกทำไมมันโดนแล้วนี่ไปถอดโอ้ยเจ้าสิมาอ่านย่านตะมาพี่น้องมาเห็นติมาได้มาไล่หลายคอยถามเนี่ยมาหอย
เอาเคย คนคนเขาก็เคยได้
มาหอยละงมอยู่
คนเขาก็เคยได้เนาะ
มาหอยละงมอยู่
ของขวางมีหลายสมเขาวะ
โอ้ย
ของขวาง
ผู้ใดซื้อแปลกๆเหมือนข่อยบ่รู้จักแฟนคลับเจ้านั่น นั่น แม่ยัง แม่พลโอย
หัวด้วย
แม่ แม่พร
แม่พลโอย ผู้ใดข่อยบ่รู้จักอีหยังนี่ มารักเต้าดอก
ว่าได้ถอดมาจากของฝึกกันวะเนี่ย
ดอกเฮหมุยให้ไผนี่เอามาให้ไผนี่
ไอ้ดอกไม้
คือว่าเฮหมุยซั่น
ให้จะตาไหม
ไปถอดสุดเนี่ยมันมาเป็นตาเบิ่งจังเม็ด
ฝากไว้น้ำกันละกันค่ะพี่น้อง ผู้เบิงอยู่ทางช่อง YouTube ของแสนสถานตอนนี้ ขอบคุณสำหรับ 5 แสนซับนะคะที่มีให้กับพวกเราสองคน คือ
พอหาแท้ปานตีอย่างแม่
ถ้า ห้าแสนซับนี่คือตอนนี้มีเราหนึ่งแสนอีกสี่แสนซับท่านในฮอด แต่ว่าก็กราบขอบพระคุณล่วงหน้านะ
โอ้ยดอกจะได้ไหนดอกนะกูก็ดีใจเมื่อพอไปเลยโคตรยูทูบเบอร์มาอยู่วงด้วยแม่
<laughs> ตอนนี้ได้ลงเงินละค่ะ
ขาดขาดอีกสี่ขาดอีกสี่แสน
ขาดอีกสี่แสน
ว่าตุ้มเฮ็ดนะนะก็มีให้อุ่มแม่สิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่างยุกี้ขอบคุณล้านซับเพื่อน
มันไม่ได้น่ารักคือดอกเหมยเลย
เออ
ว่าแม่พี่เหมยก็มันพี่ไม่
ขอบคุณโลดต้องคำ
มือ
แต่ละมือ
เด้อกัน
มือไหนยูกิขอบคุณโลต้องทำมาดิบ่
พี่บอก พี่บอกเฮ็ดนะนะสบายดังก็ยุบดีกว่าล่ะว่า
โอ้ยมันกระเถาหัวงอกแล้วนะคู่นี้เขาก็น่ารักอยู่
บอกก็แม่ก็เป็นตาฮักคือกันนะ
โอ้ยปวด
Happy Birthday แม่อุ้มด้วยนะคะ
เถียงกันเอาหมาไหม
ครบรอบ 28
ขอบคุณค่ะ
เลี้ยงกันเลี้ยงหมาไหมมึงหักหมาหักก็หักกูตีไหมพ่อนี่ดีนี่จะจะถ่ายมานะกูล้างนะบักฆ่าเนี่ยก็ได้
ขวบค่ะ
โอ้ยแล้วแต่สิได้อาบน้ำเนาะท่าน
นกนก
เอาถ้าไอ้
เนาะ
ข่อยว่าเป็นผมข่อยห้างผู้เดียวเลยเว้ยเหลียวเห็นเบิ่งหมึกนกห้างคือกัน
มาก็ไปน้ำนะก็ไอ้มาไทยคลิปน่ะได้คลิปบักหลายนะ
แม่น
ผมกูไม่ได้ห้าง ผมกูโอบห้าง
ก็เหมือนกันเลยล่ะ
จะมาว่าอย่างใจอย่าง
อัน
ผม
เอาหัน
ให้เกียรติกูด้วย
หัน
มันบ่ได้ห้าง
บ่ได้ห้างว่ะ
หันหน้าไปใส่กระจกเมื่อกี้ พี่เหมยดูว่ามันต้นกหันหน้ามาทางพี่เหมยไหมหัวอกว่ามันอีกหน้าผากหนึ่งอยู่ข้างหลัง
เขาเอิ่นว่าหัวโอก
ว่าโอก
แมน
โอกแปลว่าหยังโอกโอกคือหยังโอก
ไปโน่นนะ
แล้วโอกโอกอีกนิดนึงคือโหลกร่อน อันนี้คือโอก
อ่า
เข้าใจปะ
โอ้ก็เป็นระยะสุดท้ายของโลกหลัง
เออ
อีสามปียุกี่สิบสิบแปดนี่
เออ
โหลกร่อน
ลก
ถ้าเบิ้งหมดจินตกุเจให้ทายเบิ้ง
โอ้ย
ฝากไว้น้ำกันแล้วกันค่ะ แล้วก็ฝากทีมงานของ
ล่ำในเรื่องขุนสั่งเหมือนกันน่ะ
โอ้
เออพ่อพ่อดี คุณทราบคุณแบน
ไปแย่ดีก็ไม่กำลังใจคอยจังเลยมารับกูสั่งแกได้อีก
พ่อเต่าก็รู้เคยกัน
จ้ามาเป็นจังไหน
เออไอ้คนนั้นเครื่องหัวแล้วก็
พ่อเต่าก็รู้เคยมาไอ้กัน
โกนซะ
เห็นบอไทยบอประเทศก็ยังบ่ออกบ่ว่าบ่ล้นหมดดีแต่แต่แต่ว่าบางแห้ง
แล้วบัดนี้
ก็มีเรื่องหนึ่งนะก็มีเรื่องหนึ่งหวงไฟหงมาเลย
นี่บางครับ ไอ้ว่าปลูกรัดไปแล้วพอสิบ่คือเจ้าไปไทยระวังสิละ
เออ
หงไปหง
เดี๋ยวเดี๋ยว ไปไทยระวังสิละเอ้ามันคืออยู่ในโดนแต่เขาบอกไปแต่ยี่สิบเอ็ดผุนพะนะโอ้แสดงว่าการกินเขามาคือกัน
บ่แมน ไม่ใช่ไปปลูกมาหรือเปล่า
ไม่ไอ้ที่ปูน่ะมันพูดว่า
โอ๊ย
ฉันเลิกพูดกับเธอแล้วดอกเหมย
ล่าสุดไปสู้กันอยู่ตั้ง เอาปีปีเขามาอยู่ในขนดังหนูซาติมาไกลปะนี้ล่าสุดไปสู้กันอยู่ตั้งงานหัวสัก เป็นการหยอกกัน
โอเค
เอา.